กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ ไม่ได้เขียนให้นะคะ จะมาเดี๋ยวมาสรุปหวยฮานอยก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นนะคะ เมื่อวานนี้เด่น7นะคะ กับ6นะคะ ฟัน7ไว้ให้เสียดายจังนะคะ เสียดายจัง มาแค่หลักร้อยนะคะแต่ว่า6เนี่ยมา3รอบนะคะ มา26 62ตัวออกตัวเดิมอีกแล้ว แล้วก็มา63ค่ะ สำหรับวันที่15นะคะ15เดือนมกราคมนี้นะคะ ตัวเด่นนี่คือเด่น7ค่ะ ตาม7อีกรอบหนึ่งเด่น7นะคะ ตัวรองคือ5นะคะ เด่น7รอง5นะคะ มี7ก็จะมี75 76 7นะคะ75แล้วก็76นะคะ แล้วก็74 74 5ก็จะมี56นะคะ แล้วก็50จ้ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไปเร็วมาเร็วอีกแล้วค่ะ มาทำธุระข้างนอกนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ